ดพี่น้อง หัวลากครับผม หัวลาก 610 แรงม้าครับผม วอลโว่ นี่พี่น้อง เขากำลังลากหัวกังหันลมมาที่ด่านศุลกากรช่องเม็กครับผม เพื่อจะเอาข้ามประเทศครับผม สุดยอดมากครับผม มีคนคุมหางผมเลยครับพี่น้อง หางก็มีเครื่องยนต์นะครับผม เอาไว้ควบคุมระบบไฮดรอลิกตัวล้อครับผม เพราะว่าตัวล้อเขาเลี้ยวได้ทุกล้อครับผม แล้วก็ยกล้อได้ทุกล้อครับผม นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับผม มันมีระบบไฮดรอลิกควบคุมครับผม ว่าซั่นมันจะเลี้ยวบ่ได้เลยครับพี่น้อง เลี้ยววงแคบไม่ได้ครับผม ตัวหัวลากนี่น่าจะถ่วงน้ำหนักครับผม ใส่ตัวถ่วงน้ำหนัก น่าจะไม่เกิน 25 ตันครับผม เพราะสิบล้อบ้านเราเขาให้ 25 ตันครับผม รวมตัวรถและสินค้าที่บรรทุกครับผม บ่าวอิดว่าน่าจะเหมือนกันครับผม แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าแม่นก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวอิดได้เด้อครับผม ถ้าบ่าวอิดเว้าผิดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวอิดได้ครับผม เอ๊ะ มีแนวลากพร้อมครับพี่น้อง มาตรฐาน การขึ้นไม่ได้ครับผม การขึ้นมงขึ้นมอไม่ได้ครับผม มีที่ลากด้วย เข้าท่ากันอะ เขามากันเป็นทีมครับผม ดูนะ นี่ครับผม ระบบตัวหางเขาเลี้ยวแบบนี้ นี่ครับพี่น้อง มันจะเลี้ยวตามแบบนี้ครับผม ดูนะ <laughs> โอ้ สุดยอดครับผม ไปไม่ได้ครับผม ติดครับผม ติดรถพ่วงใส่มันครับผมตอนนี้ รถหัวลากลาก น่าจะเป็นตัวหัวกังหันลมครับผม อยู่ที่ด่านศุลกากรช่องเม็กครับผม เขาจะเอาไปส่งที่เซกองครับผม นี่ มีคนคุมระบบหางด้วยครับผม นี่พี่น้อง หางเลี้ยวได้ครับผม ตัวหางเขาเลี้ยวได้ เป็นไงพี่น้อง มาตรฐานบ่ เข้าท่าขนาดครับผม หางเลี้ยวได้ครับผม เลี้ยวได้ทุกล้อครับผม นี่อีกคันหนึ่งครับผม กำลังขึ้นมา โอ้ ฟังเสียงนี่ ผมไปใส่เกียร์พิเศษผมเลย อืดอืดมาเลย น่าจะหนักเอาเรื่องครับผม ตัวหางเขามีเครื่องยนต์ด้วยครับผม เพื่อควบคุมไอ้ตัวล้อครับผม ควบคุมล้อ เพราะว่าล้อเขาเป็นระบบไฮดรอลิกครับผม แล้วก็เลี้ยวได้ครับผม นี่ครับผม เครื่องยนต์เขาจะอยู่ตรงนี้ สองคัน สองคัน สามคันแล้วครับผม คันที่สี่กำลังตามมาครับผม ห่างจากนี่ไปเซกองนะพี่น้อง เกือบๆ ประมาณ 100 กิโลครับผม แต่ก่อนบ่าวอีทเคยเข้าไปใส่มันอยู่ครับพี่น้อง เคยเข้าไปใส่มันอยู่เซกองอยู่ครับผม หัวลากวอลโว่ครับผม 610 แรงม้า โอ้ คันนี้ระบบหางมันแบบนี้ครับพี่น้อง อิหยังลั่น อิหยังลั่น ออดแอด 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 มันลั่นเป็นตาย้าน <laughs> ว่ากันพี่น้อง ล้อหลายครับผม กี่คันครับผม น่าจะหมดแล้วครับผม แล้วพี่น้อง ล้อตัวลูกจะเลี้ยวครับผม อ๋อ นี่ว่าผู้ข้างหลังนี่ว่าผู้ควบคุมหางมันครับพี่น้อง เลี้ยวทุกล้อครับผม ตัวล้อลูกเขา เบิ่งยาง เบิ่งยางครับพี่น้อง คู่ละ 8 เส้นครับผม คู่ละ 8 เส้นยาง นี่ครับผม ล้อตัวลูกเขาก็จะเลี้ยวแบบนี้ โอ้ย บ่แม่นคู่ละ 8 เส้นเนาะ เพลาละ 8 เส้นครับผม แต่ว่ามันเป็นเพลาอิสระ แต่ว่าเอิ้นเป็นเพลาก็ที่เพลาละ 4 เส้นครับผม เป็นเพลาอิสระครับผม มันจะบ่คือเพลารถบรรทุกแบบรถพ่วงนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เขาจะเอาข้ามประเทศครับผม เพราะว่ามันลอดซุ้มประตูไม่ได้ครับผม ใหญ่และสูงครับผม